สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber ในเกมโปเกมอนเมกาชาชูนะเชชูอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมอันนั้นเป็นภาษาของจีนนะผมเรามาดูครับผมว่าเกมจะเป็นยังไงครับเมกาเชชู ภาค 4 ด้วยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่รีวิวเพียงแค่ part เดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้โหครับด็อกเตอร์มาแบบ กูดาจุซาบะจ้าจ้าจ้าเอาละครับผมนะภาษาอะไรกันครับเนี่ยนะฮะด็อกเตอร์ถือเหล้ามาขวดหนึ่งแล้วพร้อมขาหักด้วยนะ ฮะ <laughs> อะไรมันจะปานนั้นนะ โอเคนะผมภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะเราไม่แปลผมไม่รู้เหมือนกันนะ นี่เหรอโอ้โห อันนี้ผมมาจากเรื่องเจ็ดบาปเลยเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยตัวอะไรครับ เอาครับเลือกตัวละครนะผมเดี๋ยวเราดู2ตัวละครเนาะ มีฮารุกะนะผมกับด้านนะครับผมปะลุยนะฮะ ชื่อเลยนะครับผมโอ้ S มี interface ด้วยฮะ A I B E R Saiber เยี่ยม โอเคมา ไปเข้าเกม ภาษาอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหใส่แว่นมาเลย ฮะ มัมคุณแม่ ว่าไงครับผมเข้าไปในบ้านใช่ไหม โอเคได้ครับแม่ไหนดูดิ ไม่เห็นใส่แว่นเลยแต่ตัวละครใส่แว่นนะโคตรเท่ <laughs> ตั้งนาฬิกาคือเรื่องสำคัญนะ โอเคเราก็กดโอเคไปเลยนะยืนยัน yes เวลานี้แหละกำลังดีเลย โอเคครับ มาดูพ่อใช่ไหมโอเคฮะ ออกไปข้างนอกครับผม เราต้องไปหาด็อกเตอร์สิ ด็อกเตอร์นี่อยู่ข้างบน <laughs> ไม่ให้เข้าไป ต้องไปหาบ้านเพื่อนบ้านก่อน นี่บ้านหรือใช่ไหมโอเคครับมาหาเพื่อนครับ ฮารุกะนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ใส่แว่นเหมือนกันเหรอครับเนี่ยโคตรเท่ ย่าภาษาอะไรก็ไม่รู้แหละ เราไปหาด็อกเตอร์ด้วยกันนะ ตึงลึง ด็อกเตอร์ครับผมนะกำลังโดนหมาป่าอะนะ ไม่ใช่ดิ ตัวอะไรอะเชงชู ชิงชู ฉี โดนไอตัวฉีอยู่ CHE เดี๋ยวนะด็อกเตอร์เดี๋ยวช่วย เลือกมาก่อนตัวแรกครับ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ดูเป็นโปเกมอนหน่อย อันนี้ดูเป็นดิจิมอน อันนี้ดูเป็นเบเบด <laughs> จากมังกรฟ้า <laughs> โอเค เลือกนายมังกรฟ้า <laughs> ไปเลย เอาผม เจอกับ <laughs> ไอตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวบอสมังกรนะผมบอสมังกร จากเกมมาริโอนะผมที่ถูกแปลงเพศเป็นผู้หญิงเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าอะไรก็ไม่รู้ ก็ปิกาชูโอเค เรียบร้อยตายนะ ด็อกเตอร์ช่วยนะ แย่ เย็ดได้เลย โอเค มันท่าอะไรวะ มันท่าอะไรวะ <laughs> มังกรฟ้า พลังโจมตี255 โอกาสโดน 100% อะไรกันครับเนี่ยโคตรขี้โกงเลยไม่ใช่เหรอ โอเคนะ เดี๋ยวมาจัดการกับฮารุกะกันก่อนนะผมที่อยู่ข้างบนเมืองนู้นนะ เด้อ เอาละครับไปเลยครับ เดี๋ยวจะมาสู้มังกรฟ้าของข้า จะหาปิกาจูใช่ไหม Let's battle versus Pokemon Trainer เม ส่งตัวอะไรวะเนี่ย GOL รับไป อะไรสักอย่างหนึ่ง ตายนะครับผมดอกเดียวรู้ครับ นี่แหละพลังของมังกรฟ้า นะ <coughs> เบรเบดพลังมังกรฟ้า เบรเบดพลังหงแดงไม่รู้เปล่าว่าเป็นเบเบดหรือเปล่า เบรเบดพลังพยัคฆ์ขาว เบเบดพลังเต่าขนงโอเคไป ด็อกเตอร์ เอาโปเกเด็กมาครับ แล้วโปเกบอลเนี่ย <laughs> โอเค แม่จะให้รองเท้าใช่ไหม โอเค ได้รองเท้าด้วยนะครับ วิ่งเลยนะ ตึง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  ไปเลย นะ ลักเอส <laughs> อะไรคือลักเอสโอเค ทำไมมันขี้โกงจังวะ ครับเฮ้ยเด็กข้างทาง ลูเกียอีอะไรเขาเนี่ยนี่ครับ เฮ้ยไม่ถึงครึ่งหลอดว่ะ นี่พลังโจมตีแบบ เยอะมากเลยนะ255ดอกเดียวแล้วจะตายทั้งเกมโบลี่นะครับผม อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนแมวบังจอ <laughs> แมว โบลี่จะมาเจอเหรอโบลี่คนที่สองตัวเมียนะ <laughs> จะสู้มังกรฟ้าของข้าเหรอ ยากไงยังเร็วไป10 ปี เนิร์ด อะไรครับเป็นไงครับเฮ้ยนั่นมันอาซิอุสดิ อาซิอุสไม่ใช่เหรอฮะ อาซิอุสใช่ไหม เข้าไปขึ้นไปไม่ได้แล้ว ทันจิโร่ เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยมีโปเกมอนว่ะมีโปเกมอนว่ะทันจิโร่เพิ่งจะฉายอยู่แล้ววันที่10เนี่ยวันที่10จะฉายตอนแรกกันเนี่ย ถ้าอะไรก็ไม่รู้แหละ เบาอยู่เบาอยู่ เดี๋ยวก่อนแมวอย่าเพิ่งมาบัง โอเค ไปเลยโปเกมอนเดี๋ยวแมวนั่นมันไม่ <laughs> แมวอย่าเพิ่ง2 3นะ ทำไมไม่ชื่อว่าโคจิโร่วะ ไม่รู้แหละมันคือทันจิโร่นะ โอเค ตึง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  เดี๋ยวแมวนั้นมันใหม่ <laughs> แมวลงไปก่อนครับ โอเค เต็มจอเลยฮะ มันดื้อ <laughs> คุณจอยมันหน้าดำวะ คุณจอย ใจเย็นไหมคุณจอย มัดสกิปอะไรก็ไม่รู้แต่ที่แน่สงสัยทันจิโร่มากเลย ทำไมทุกคนต้องมีใส่แว่นดำด้วยวะอันนี้บอลอันละบาทนะเนี่ย โอเค potion กันระบาดนะ ซื้อครับ ยาแก้พิษนะผม ยาแก้พิษซื้อไปทำไมเยอะแยะ ประหยัดตังค์ก่อน อันนี้อะไรเนี่ยยาแก้ชา200ทำไมยาแก้ชามันแพงวะ เอาไปกิ้งนะ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ Escape Rope อ่ะ อะไรกันครับเนี่ยไม่รู้ละถูกๆซื้อไปก่อน X แพงมากเลยนะ โอ้ ได้บอลมาเยอะเลยสงสัยมันจะมีตัวอื่นไหม ตัวอะไรครับเนี่ยไม่รู้แหละทนไปก่อน นะครับกบนะฮะ อะไรเนี่ยมัตสึเบ ไม่รู้แล้วครับโอเค เดี๋ยวเราขอดูมอนให้หมดก่อนครับ ไม่มีแฮะ ทันจิโร่จับแล้วนะ เฮ้ยทันจิโร่เดี๋ยวดูก่อนว่ามี skill อะไรมั่ง โอ้โห นะฮะชื่อว่าเซกาโดกะโกล่านะครับผม ถ้าอะไรไม่รู้แต่ที่แน่พลังโจมตี210นะ โคตรโหดนะผมเดี๋ยวขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย ทันจิโร่ นะเซกาโดโกล่าโอ้โห ดอกเดียวรู้ครับ ไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ เจอทันจิโร่ไหมไง ทันจิโร่เวล7แล้วครับ รวดเร็วมาก ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรแล้วผมนะเฮ้ยทันจิโร่ฉันเลือกนาย มังกรฟงมังกรฟ้าอะไรช่วงนี้นะฮะดูดาบพิฆาตอสูรเป็นประจำถึงจะมีภาคแค่ภาคเดียวแค่นั้นเองเดี๋ยววันที่10นี้จะมีฉาย ภาครถไฟนิรันดร์เพิ่มอีกรอบหนึ่งฮะ คุณพ่อง ครับ มีสอนเด็กกระโปรงนะผมนะมันจับโปเกมอนหน่อยดิ ได้เลย โอ้โห แคมเบอร์เป็นชาวไซย่า เอาโบลี่ตีเอาเลยจับได้ไหมเนี่ยขอบคุณเอา ไปเลยพ่อโอเค ไอเทมชิ้นนั้นมันพังเลยตรงนั้นวะ จิเล็กซิโตอะไรคือไอเทมอะไรวะ ไป ตื้อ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  เฮ้ยถึงทุกทันจิโร่แล้วเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยฮะคุโจ แอลกอฮอล์เฮ้ยไม่ใช่ ใช้ท่าแอลกอฮอล์ใส่เราเฉยเลยนะ อะไรครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราใช้ ไอเทมยา potion นะ สำคัญให้ทันจิโร่ ยืดตัวเนี่ยคนนี้ชื่อว่าซามัสนะผม โอ้ซามัสโดนทีเดียวจอดเลยเหรอ โอ้โหฮะ ซามัส มีตัวเดียวด้วยตรงนี้ ถนนหมายเลขนี้ <laughs> วอเตอร์มอร์ <laughs> อาวาเคโดมา เป็นมนุษย์ที่ไม่มีจมูกนะ อันนี้เนี่ยฟลิกนะผมไม่รู้มาจากไหนอะ ไม่รู้ตัวอะไรครับ ไม่รู้ตัวอะไรครับเดี๋ยวเอาเปลี่ยนทันจิโร่มาก่อน ฮิวทันจิโร่ก่อนตอนนี้ ทำไมคุณจอยหน้าดำวะ แมวก็เลื้อยไปเลื้อยมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเราต้องอย่าช้ากว่าครับ ตัวอะไรครับเนี่ยโอ้โหฮะ ทันจิโร่มันช้าว่ะ มันก็เลยโดนตีครับ หวัดแดกครับผมนะน้ำมูกเต็มจมูกเลยฮะ อ่ะไป สวัสดีครับ อ้าวตัน เฮ้ย ไอเทมป่ะ โปเกบอลเพื่ออะไรครับเนี่ย อะไรอะ เลโนชีจากเรื่องอะไรวะไม่รู้ โอ้ ตีแรงจังเลย ถ้าช้ากว่าคือตายเลยนะ เพราะว่า skill มันแรงมากนะแต่ที่แน่น้ำมูกนี่เต็มจมูกนะครับ ไขบะโอเค โดนไปครับไขบะครับ เองจะไขบะเยอะเกินไปแล้ว ไขบะเซโตะนะผมจากเรื่องยูกิโอ ผู้มีตำนานนะครับผมนะ ดวลกับยูกิไม่เคยชนะนะ ยกเว้นนัดเดียวนะผมนะที่มันชนะก็คือตอนที่มันขู่ยูกิว่าอะไรนะ อุ้ยตัวอะไรเนี่ย การฟิวชั่นของโปเกมอนอควาเลกชั่น มันขู่ยูกิว่าถ้ากูไม่ชนะนะกูจะโดดตึกตาย <laughs> นะครับผมนะก็เป็นการชนะของไคบะนะเป็นครั้งเดียวนะ อะไรเนี่ย จอห์นนิกอีฟนะครับผมโอเค นี่ครับเจอดาบของทันจิโร่ไปสักหน่อยฮะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจับเพิ่มดีว่าจับเพิ่มแจ็คกี้ เปลี่ยนมังกรฟ้ามาครับ โอเค ขอตัวดังๆหน่อย อิดโอ้ <laughs> มีลูกโป่งมาด้วย ไม่เอาอิดได้ไหม โอ้12ละ ข้างบนข้างบน โอเคครับ จะพวกแก๊งชุดดำนะครับผม ส่ง กูลอน ไม่ใช่ดิ เอ้ยเจอดาบปานเพลิง ไม่จะปานอะไรก็ตามตายห่านะ โอเค โน ท่าอะไรเนี่ย ชื่อแน่ อ่ะเรียนในท่านี้นะฮะน้ำมูกไหลครับ ซูเปอร์บอลฮะ อดได้ใช้ปานวาลีเลยอะแค่ปานเพลิงก็ตายห่าแล้วมันช้านะฮะ ทันจิโร่มันช้าครับ อันนี้น่าจะมาจากดิจิมอนนะผมนะเอาพ่นน้ำไหมครับ เดี๋ยวทันจิโร่จะเรียนท่าอื่นไม่ได้แล้วนะ โซล่าเอส เขาคือใครไม่รู้ โอเค ตื้อ จังว่า ตื้อทำไมทุกคนต้องใส่แว่นดำด้วยวะ โอเค จำได้ว่าจะมีคนให้ skill เราคนหนึ่ง เนี่ย ไม่มีหรอกคนให้ skill โอเคนะครับผมตัวอะไรไม่รู้ item potion นะ ไม่มีตัวอะไรแล้วเหรอโอเคครับ เฮ้ย มังกรพ้าจะพัฒนาร่างแล้ว ไม่ฟ้าผมนะ กลายร่างครับผมนะเป็น มังกรโคตรฟ้า โอ้ damage นะผมนะฮะ155โอเคมา เกมมังกรฟ้านะฮะผม ตื้อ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  พีพีอัพนะฮะ เฮ้ยมันไม่ท้าสู้อ่ะไปต่อฮะ มีอะไรขายมั่งครับ อะไรฮะ TM บาทหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ะซื้อมาก่อน มันคืออะไรครับลูก้า ลูก้ามาโยมันคืออะไรอ่ะ เอ้ยลาโยที่คุณนะเป็นสายฟ้าใช่ไหมอควาเนี่ยน้ำหินน้ำป่ะ TM 25 TM 26มี TM อะไรอีก38นะ โอเคมาลองดู มันคืออะไรครับ บุมบ้า รีสโตนมูฟอ๋อ ลูก้าซอย คูน่าอ๋อนี่มันหินกายล่างนะฮะผมหินธาตุสายฟ้า อ๋อฮะโอเค TM หมายเลข14ครับผม TM หรือว่าเอสโซโด เอ้ยทันจิโร่เรียนอะไรได้มั่งเนี่ย ทันจิโร่เรียนไม่ได้เลยเหรอ โอ้ไม่ได้เลยนะโอเค เรียนครับ แผน5 20นี่แหละ แล้วก็ อันนี้ เรียนครับ ห้าเพชรน้ำแข็งนะครับผม ใช้ได้5 ครั้งครับ ใช้น้อยมากเลย ไม่เอาดีกว่าครับ โอเค ลองไปเข้าฮิวแล้วก็ไปเข้ายิมดีกว่า แค่มังกรฟ้าตัวเดียวน่าจะไหวอยู่เนี่ย เรามีทันจิโร่ด้วยนะ ทันจิโร่ที่มี skill เดียวนะ โอเค ไปทันจิโร่โอ้ฟิเซอร์นะผม นะฮะไปเลยนะครับผมปานวาลีมาท่าที่หนึ่ง ก็คือปานวาลีท่าที่หนึ่ง ปานวาลีท่าที่หนึ่ง มา ฉันรู้หรอกว่านายยังไม่ไหว แพ็คเกิลนะฮะ โอ้ครับอันนี้มัน อะไรนะทันเดอร์กาล่าแล้วก็ไฟเออร์กาล่านะครับผม โอเคมานะโคตรลาพาร์ทดอกไม้อะไรไม่รู้ฟิวชั่นกันไปหมดนะผม <laughs> โอเคถ้าอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย รวมนะฮะ ถ้าอะไรไม่รู้รวมกันไปหมดนะ โอ้เด็กแว้นก็ผ่านหน้าบ้านอย่างดังเลย ทำไงเนี่ย potion มา ให้ทันจิโร่ไม่ได้ทันจิโร่ตายละ โอเค อะไรเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ เจอไปท่าอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นไงล่ะ วอเดอร์มอร์อาวาเกลามา อีกทีนี้ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ TM 39ล็อกทูมนะครับผม โอ้โหโคตรเท่ ออกไป เดี๋ยวนะ ผมอยากจะรู้ว่ามีอะไรให้จับไหม ผมไปช่วยเองครับทีมแมกมาใช่ไหมไม่ช่วย โอ้โห นะ ซุปเปอร์เนเนสโอ้โหอะไรเนี่ยมาพาวเวอร์พับเกิลก็มานะครับผม นะฮะฟูลเมทัลก็มานะครับผมเอ็ดเวิร์ดเอริกนะครับผมกับ คู่หูของเขานะไม่ใช่คู่หูดิแฟนของเขานะครับผม กอบบินสเลเยอร์ก็มาครับผมจังหวะนี้ ปลาฟ้า นะฮะ นี่แหละการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเมื่อเราฆ่ามันแล้วจะได้ท่าอะไรไม่รู้มานี่แหละ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ต่อทันจิโร่มาจัดการพวกมัน แต่ต้องฮิวทันจิโร่ก่อนแต่ไม่ใช่ใน part นี้ครับผมนะ เอาว่าคลิปนี้รีวิวไว้ part หนึ่งนะก็ว่าแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมเอาว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมโหวตแล้วกัน <laughs> ฮาดีใช้ได้ โอเควันนี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ